โอ้พระพายโปยผิวปิวสะบัด
หอมข้าวผัดลอยมาหน้ากินเหลือ
หอมอะไรไม่สิ้นกลิ่นแก้มเจือ
ช่างหอมเหลือลอยมาแกงปลาทู
สกวากินเหล้าเมาแล้วเซ็ก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดอีกเนี่ย
ยัง
สอดสายตาหาเด็กไว้ดูดี
บางท่านสมหวังเมื่อตังมี
ถ้าบอจี้มือกับมือคือเพื่อนตาย
ทำอะไรอ่ะ
ชักว่าวไง
เขาว่ารอยยิ้มของท่านก็คืองานของพวกเรา
แต่ถ้าพวกท่านยิ้มกันยากๆ
ความอดอยากก็จะมาป้วนเปี้ยนแถวหน้าประตูบ้านเรา
อ้าวทำไมล่ะ
เล่นไม่ขำใครจะจ้างล่ะ
ไม่มีใครจ้างแล้ว
ใช่
เขาว่าการหัวเราะร่าเริงบันเทิงใจ
แม้เป็นก่อน
ช่วยให้ท่านห่างโรคภัยไกลจากหมอ
อ้อดีฮะ
นับว่าเป็นยาดีที่หนึ่งพึงเพียงพอ
เยี่ยม
การหัวเราะย่อหย่อนผ่อนอารมณ์
อ้า
ให้ท่านหัวเราะกันนิดหน่อย
นาน
ทีมงานตลกจะคอยสรรสร้างความสุขสม
อ่าฮะ
ให้ท่านมีแต่ความสุขคลายทุกข์ตรม
ดี
รักพวกผมน้อยๆให้นานๆเท่านั้นก็พอใจแล้ว
โอ้ลูกผสม
เรื่องกรนี่เก่งเหมือนกันนะ
โอ้นี่แค่กรนะอีกสักพักจะเอาบางวงกบมาช่วย
โอ้ยไม่ต้องหรอก
เขาว่าอนินทากาเลมันเทแกบ
ไหลเป็นน้ำเลย
มันไม่แสบเหมือนเอาตูดเนี่ยไปคูดหิน
อ้า
แม้แต่องค์อุมายังราคิน
อ่า
มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา
อ่าฮะ
เขาว่าน้ำมันไหลมาทีละน้อย
นั่นนั่นนั่น
และน้ำก็ย้อยมาทีละหยด
เออ
น้ำจะไหลมากไหลน้อยถ้าน้ำไหลบ่อยๆน้ำมันก็หมด
จริงฮะ
อันอ้อยตาลหวานลิ้นยังสิ้นซาก
อุ้ยก่อนเยอะ
อันลมปากหวานหูไม่รู้หาย
อ่า
อันเจ็บอื่นหมื่นแสนไม่แคนคายเจ็บจนตายก็เพราะเหน็บเจ็บใจเอ่ย
น่า โอ้โห
อันใจชายไม่ใช่สไปจะได้สดใสซาบซ่า
ว้าว
รุ่นนี้ไม่น่าว้าวเลยเนี่ย
ยาเขาหมด
อันใจชายไม่ใช่สไปจะได้สดใสซาบซ่า
นี่
อันใจชายไม่ใช่เป๊ปซี่ถึงจะได้ดีที่สุด
นั่น
อันใจของชายเนี่ยไม่ใช่เมอร์รี่คิงจะได้มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
เออ
ฟังท่านเลยฮะยมพบาลเจ้าขา
เยอะ
ยมพบาลเจ้าขา
เออเนี่ยก็ถามหาทุกวันเลยล่ะ ยมพบาล
ไม่เกี่ยวกัน
นี่
เรื่องกรนี่เก่งเหมือนกันนะ
อ้าว
อันมนุษย์สุดนิยมที่ลมปาก
อ้าว
จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา
อ้าว
แม้เลียดีมีคนเขาเมตตา
อ้าว
เลียแข้งเลียขายังไม่ดีสู้เลีย
อ่า
ด้วยวจี
เรีย อ๋อ
ว่าแมวเอ๋ยแมวเหมียว
นะฮะ
นั่นนั่นนั่น
รูปแรกฮะ
นึกว่านั่งนี่นึกว่านั่งเป็นอย่างเดียวพูดได้แล้วนะเดี๋ยวนี้
ได้
เขาสอนมา
เหรอ
ทะลึ่ง ของกู ว่าแมวเอ๋ยแมวเหมียว
น่า
รูปร่างปรับเปรียวเป็นนักหนา อุ้ยลองเรียกเมียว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 ก็เดี๋ยวก็มา
อืม
เท้าแข้งเท้าขา
เท้าสามน
เท้าสามน
สี่สิบกว่าปีแล้วนะเนี่ยก่อนเนี้ย
แต่กับผมยังไม่เกิดนั่นแหละ
โอ้โห คนไทยนะ
สวัสดีครับสวัสดี
ศักดินาทุกคนเลยนะเนี่ยแหมคนคนไม่ดังขึ้นแล้วไม่ปรบมือพอคนดังขึ้นอะปรบกันเต็มเลยนะ
ทำไมอ่ะ อันนี้นุ้ยเอ้ยมันไม่เกี่ยวกับความดังหรือไม่ดังหรอกเชื่อพี่
เกี่ยวอะไร
ทำไมอ่ะ
หน้าตาพี่ขึ้นเวทีเนี่ยมันน่าเงียบซะที่ไหนล่ะ
เนี่ยช่วงนี้ไม่น่าเงียบแล้วฮะข่าวกำลังดังเลยมรกตมณีฉายตามทุกวันเลย อ๋อ
อ่านแล้วเสียวจังเลยอะฮะ
โอ้
รับไม่ได้รับไม่ได้ที่ผมชอบมรกตเพราะอกเขาเหมือนบอลฮะ ผมมองแล้วผมอยากยิงลูกโทษมาก แต่ก่อนมรกตจะโดนเจ๊โดนก่อนไหมครับ
โอ้ยนี่มรกตน้ำมันพืช
เอาไปทอดไข่เหรอ
โอ้พระพายโปยผิวปิวสะบัด
อ๋อ
เฮ้ยต่อเดี๋ยว
อ้าว มึงขึ้นมามึงคุยกับกูยังเนี่ย
เดี๋ยว นี่มึงเด็กแรปหรือมึงเด็กบ้าเนี่ย มึงแต่งตัวเหมือนแมวไม่มีดอยมึงรู้ไหม ตลกบ้าอะไรแต่งตัวเหมือนตะแปะตกเบ็ด หัวนี่มึงจะมองเป็นแห้วก็เหมือนนะ
อืม
เมื่อไหร่มึงจะออกออกไปอยู่กับซุปเปอร์โจ๊กบอกกูมาสิ
ไม่ทิศทิศไม่เอายัง
บอกว่า
อีดอกมึงออกกูก็ออกกับมึง
ออกไปไหน
ฮะออกให้ฉันเท
ออกสิไอเป็ดได้ยิงหัวฉีก
อ๋อมีขู่ด้วยเหรอ
มึงก็โอ้หนูง่วงนอนแล้วเหรอลูก
ยังยังโอ้ย
ยังไม่ง่วงอะฮะ
เด็กตัวนี้ไม่ง่วงหรอกแม่ให้ดูดมา ดูด
มึงยัง
ไม่ดีของไม่ดี
เรียนหนังสือป่ะครับ
เรียน
เรียนพรุ่งนี้หยุดใช่ไหมฮะโอ้
ปิดเทอมแล้ว
อ๋อปิดเทอมแล้วเหรอพี่จะรู้ได้ไงพี่ไม่ได้เรียนเนี่ย
อืมไม่ได้เรียนเด็ก
จะรู้เหรอเขาเทอมไหนเข้าเทอมไหนออก
แต่เด็กคลองเตยเก่งนะเก่งนะไม่ได้เรียนหนังสือก็ฉี่ตัวเองได้อ่ะ เยี่ยม
ระวังกูจะฉีดหมู่บ้านมึงให้น็อกทั้งหมู่บ้าน แล้วปออะไรแล้วครับปสี่โอ้น่ารักมากกี่ขวบแล้วฮะ โอ้เก้าขวบนี่เด็กน่ารักไหม
มึงตบกูทำไมเนี่ย
ตบก่อนอธิบายทีหลังมา นี่ดูสิเก้าขวบอยู่ปสี่ลูกมึงสิบหกขวบยังเดินอยู่ปกุ้งเผาอยู่เลย
วิไลแถวไหนอ่ะ
วิไลรัชดา
อ่า
วันดีคืนดีเลยเข้ามาหาลัยเวนิวนะ
อ๋อไปเที่ยว
สาธุอย่าหาว่าอย่างงนเงียบมึงอีก
ครับเออ
เดี๋ยว
อะไรอะไร
ไปขับรถคันอื่น
ทำไมอ่ะ
กลับจากพัทยารีบตีมาอัดวิดีโอกูก็ง่วงนอนวานให้ขับรถแม้ดูซิเผลอแป๊บเดียวเอ็นเบาะซะเหลือแต่คอ
ฮะ ฮะ
มาถึงหนองมนแม่ค้าไหว้กันทั้งตลาด
ไหวไหมอ่ะ
นึกว่าพระขับรถสิ ข้าวหลามเป็นเข่งเลยมึงเอามาทำไมเอามาบูดเหรอ
แล้วมึงก็กินอ่ะ
กินเนี่ยกินบอกสองบอกก็พอเอามาซะเยอะเชียร์ เอาต่อกรกูสิ
เอาจริงๆเลยเนี่ย
จริงต่อไม่ได้สามพันโดนแน่
ให้ครูใช่ไหม
ทุกคนโดนหมดนะกูคนเดียวไม่หักออกไปเลย ต่อแล้ว
สมควร
โอ้พระพายโปยผิวปิวสะบัด
หอมข้าวผัดลอยมาน่ากินเหลือ
หอมอะไรไม่สิ้นกลิ่นแก้มเจือ
ช่างหอมเหลือลอยมาแกงปลาทู
ทำไมก่อนมึงมีแต่แดกอย่างเดียวเลยวะ
กูหิวอ่ะ
หนูพินิจพิษพักดังดอกอ้อ
เอ๋เปิดหม้อมองเห็นนั่นแน่เป็นขาหมู ว้าสะใจโว้ยสะใจโว้ยไอ้หนูตลาด
เสียเลย
อุ้ยไม่ตกอ่ะเดี๋ยวไม่ขำ
สกวากินเหล้าเมาแล้วเซ็ก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดอีกเนี่ย
ยัง
โอ้โห สอดสายตาหาเด็ก ไว้ดูดี
บางท่านสมหวังเมื่อตังมี
ถ้าบอจีมือกับมือคือเพื่อนตาย
ทำอะไรอ่ะ
ชักว่าวไง
ว่าวหนำหลวงนู่น
ถามทำไม
โอ้เอ๋เอ๋ย
อ๋อยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่มัด โอ้ถอดสูตร
อะไรนะ อะไรเพ่
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ที่หลังก็บอกสิไอ้ห่าตบมือใครจะรู้เออถอดสูตรก็บอก วันนี้เดี๋ยวถอดเอง
ตูด
เออเดี๋ยวขอโทษกางเกงซื้อร้านไหนมาฮะเนี่ย หันหลังหน่อยสิครับโอ้ยคุณเป็นมนุษย์คนแรกที่นุ่งกางเกงทรงแม็กกี้ได้ตูดปิ้นขนาดนี้คนรู้ไหม ร้านไหนเนี่ยบอกหน่อยสิจะไปเผาให้เอาไหม อีดอกแต่งเสร็จแล้วเหมือนพวกแม่ค้าขายน้ำขิงกับมึงอะรู้ไหม
โดมอนอ่ะ
โอ้โหโดมอนมึงอะไดโนเสาร์
โอ้โดม
กลัว
กลัวใคร
กลัว
ทั้งร้านมึงเนี่ยน่ากลัวกว่าเพื่อนกูจะบอกมึงให้
อยากเป็นชู้ทูลหัวกลัวผัวว่า
โอ้
อยากอยู่ใกล้การดากลัวแม่เห็น โล
เออขอโทษ เออขอโทษฮะตลกหรือรามเกียรติ์ครับ คุณเป็นผู้ชายคนแรกนะที่ท้องน้อยกับท้องตูดนี่เท่ากันเลย
เออมันป่อง ลืมเลยอีดอก
ไม่เอาอัดวิดีโอไม่ด่าไม่ด่า
โอ้โหแมนเหลือเกินนะ
อย่าทำอย่าทำเอ้ยนั่งนั่งเฮ้ย นัดมีเลียร้องผ่องสีอยู่เฉยๆ
แจมตลอด
เอาไว้คุณเห็นดีแล้วหรือคุณจะ
เอาเอาใหม่แล้วกัน
อ่ะได้ได้ได้
อยากเป็นชู้ทูลหัวกลัวผัวว่าอยากอยู่ใกล้การดา
เอ้ย ก่อนอัดวิดีโอมึงดูดกี่เม็ดว่ากูบอกมึงเหรอมาก
ครึ่งเงือครึ่งหนึ่งอะ
อ๋อคือ
ลืมอีกแล้ว
พอทีนี้จะไม่ทักอีกต่อไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวตีด้วยสายใหม่
ไม่น่าบวชสิบกว่าพรรษามึงท่องได้แต่ยะถาวริวหา
กินอย่างเดียว ฮะ
ระแวง
อยากเป็นชู้ทูลหัวกลัวผัวว่าอยากอยู่ใกล้
กว่าจะจบก่อนกูว่าตัวมันบิดเป็นน็อตเลยมึงเชื่อกู
โอ้ยเดี๋ยวมึงพูดอีกทีกูต่อยเด็กจริงๆนะเนี่ย
อ้าว
ลืมอีกแล้วเหรอ
ลืมมาสิ
ไอ้นี่เล่นตลกเปลืองเนื้อที่นะเนี่ยนะ
เออกูอยู่ลูกทุ่ง
เออเดี๋ยวอึดอัดน้องนี่ตลกนะไม่ใช่หนังชีวิต
ทำไมอ่ะ
นั่งดูเป็นไม้ดัดเลย
อ๋อ
สงสารนางเอกน่ารักมีเบอร์โทรไหมคะ เออ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยสีอะไรวะที่มึงโดดเนี่ย
ฟักทอง โอ้พอแล้ว อยากพอแล้วนะไม่ต้องแล้วนะ อยากเป็นชู้ทูลหัวกลัวผัวว่าอยากอยู่ใกล้การดากลัวแม่เห็นโลนอยากจะอยู่ชิดนักร้องกรุงทนทุกเช้าเย็นโลนอยากจะเป็นเหมือนหนึ่งเช่นผ้า อนามัย
โอ้ย
เออ ขอโทษคุณครับ
อ่ะ
เป็นสักใกล้เลยถ้าจะมองเห็นนะ
ยังห่วงมอง
ห่วงเหม็นบ้างเหอะเอาพี่เดี๋ยวผมท่องกรบ้างนะพี่
ได้เลย
แต่กรนุ้ยไม่ขำแต่ให้คิดพี่
นุ้ยฟังพี่นะ
ครับ
การจะเป็นศิลปินหรือนักแสดงเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องขำแต่มีประโยชน์ให้กับคนดูนี่ถือว่าโอเคแล้ว
ครับพี่
ดีมาก
แก่ก็แก่บ้าก็บ้าน่าเป็นห่วง เป็นตัวถ่วงทำคณะให้อับเฉา
เฮ้ย
ฮะ
ก่อนน้องก่อนน้องเนี่ยมันเฉียดเฉียดญาติพี่เลยนะ
อ๋อก่อนพาไปพี่
อ๋อเหรอโอ้
เป็นตัวถ่วงทำคณะให้อับเฉา นั่งอย่างเดียวแต่รับตังค์เท่าพวกเรา เล่นมุกเก่าเห็นแล้วเพลียเฮียทั้งโคตร
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ เออ ไปละ bye.